บ่เป็นเนาะมีแต่โชมีแต่ซ่อมอย่างเดียว
อ่า
ซ่อมแล้วซ่อมอีกเลย
อ่า
สองปีข่อยเฮ็ดหน้านี่คันหน้าเบิด
อืม
อืม ซ่อมแล้ว
เคยเห็นน้ำสาลี่บ่ สาลี่ขวดขวดอันไหนเด้ ขวด
โอ้ย ข้าก็จนว่าน้ำตาก็ บ่อยากให้แต่มันก็ไหลออกมานะว่าพุ่น
อ่า โดยโดยโดย
คันเว้าถึงบ่เตียงแล้วมันมันจะมันจะออกโลดน้ำตา
อืม
มันสุดๆของหัวใจนะบ่บุญ
โดยโดย อ่าโถ่ หยุ่มเพื่อเพื่ออยู่เงาะป่าไว้ทางใดเด้พี่น้องไงเนาะ <laughs> อ่าเงาะป่า ฮอดฤดูกาลแล้วมันออกมาหยุ่มน้ำบ่นี่พี่น้องเอ้ยเนาะ อ่า เอาพี่น้องเอ้ยเนาะเปิดคลิปเปิดภาพออกมาเป็นภาพบรรยากาศ อ่าช่วง สวยๆแหน่จักหน่อยพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าอบเอาเสียงแมงจักจั่นก็เริ่มหายไปแล้วเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะเข้าสู่ฤดูกาล ยาม อ่า ไถหุดนาเนาะยามไร่ยามนาเด้อบาดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ เอามาบัดนี้ก็ เสาเฮือนยังคือเก่าพี่น้องเอ้ยแต่ว่า หาเฮือนตั้งเรียบร้อยพี่น้องเอ้ย อ่าเสาเฮือนยังคือเก่าเสาดินเนาะ อ่าแต่ว่ามีทางเฮือนซานลานแป้นตั้งเป็นที่เรียบร้อยเนาะทางบ่าวเตียงทองเนาะ อ่าได้มาติดตั้ง หรือว่าปลูกสร้าง บ่อนอยู่บ่อนเซาให้กับ อ่าอ้ายอาจกับเอื้อยว่าซั่นซะพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าโอ้ยดีมุกดีใจ นำเพิ่นหลายๆเนาะ อ่าแต่เสานี่เด้สะบัดนี่พี่น้องเอ้ยเนาะเพิ่นสิเฮ็ดจั่งใด หรือเฮ็ดจั่งใดต่อเนาะนำทีมงาน เดี๋ยวปรึกษากันอีกเทื่อหนึ่งนำเจ้าภาพเจ้าของเนาะ อ่าสิเฮ็ดจั่งใด เดี๋ยวคอยติดตามรับชมกันอีกต่อไปพี่น้องเอ้ยเนาะ เอาก่อนอื่นเด้อพี่น้องเด้อก่อนสิขอรับชมคลิปนี้เนาะทางบ่าวบุญสาละวัน ขอกราบทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องเนาะสบายดีหมู่เพื่อนกันเบิดสุผู้สุคนเด้อ สบายดี เอฟ ซี ผู้ใหญ่ใจบุญเบิดทุกท่านเนาะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube บ่าวบุญสาละวันอีกคือเก่าคือเดิมพี่น้องเอ้ยเนาะ ยังอยู่บ้านอยู่ช่องเนาะอยู่ตามละแวก อ่าเซโนอยู่พี่น้องเอ้ยยังทันได้ขึ้นไปเซโปนเด้อพี่น้องเด้อคาดว่าจะเป็นวันจันทร์เนาะ ทางบ่าวบุญกับกาเกียม เนาะอ่าบอน ทางขอบทางครัวก่อนมานี่เนาะเพื่อ อ่า
อ่ายังบ่ทันเอาลงไปเลย
กาเกียม ที่ลงไห้ลงหน้าเด้พี่น้องเนาะต้องออกมามื้อนี้มาหาซื้อน้ำมันน้ำมันไว้ก่อนเนาะ
มาทางนี้ก็
โอ้
สบายดีเด้
สบายดีสบายดีบ่าวแสน
อ ทางบ่าวบุญ
อ่า
เนาะ
มื้อนี้ขี่ม้าขาวมาบ่มื้อนี้
ที่มาข่าวมามื้อนี้
อ่าคาวบอยเนาะ
มา
<laughs> ไปขี่มาขาวได้หมดนี่พี่น้องเอ้ย
<laughs> โดย
อ่าใช้มากับไผมากับเบาลี่
มากับบ่าวสาลี
บาซาลี่
พอดีซื้อซื้อเตียงกับข้าวมาให้เพิ่นน่ะนะ
อืม อ๋อ โดยโดยโดยโอ้ทั้งกาเกียมไว้ขึ้นเฮือนใหม่นั่นนี่เนาะ
อ่า ฮะเป็นเฮือนใหม่เพิ่นนี่บ่
ขึ้นขึ้น จังว่าแล้วมือได้ขึ้นเฮือนใหม่จ้ะ
มื้อเพิ่นขึ้นน่ะบ่คือนอนได้ใด
เพิ่น ขึ้นนอนแล้ว
โดย
เออแต่บ่ทันทันอ่าเฮ็ดไงยังก็ทำทำพิธีหยังก่อนบ่บ่ได้เฮ็ดบ่
<laughs> ก็สิขึ้นธรรมดานี่บ่เนาะแบบเราเออเราแต่งขันอิหยังเอิ้นบอก
ทางเอื้อยเพิ่น อืม อ๋อ อ่า
เพิ่นแล้วก็เออ
แต่งขันแล้วล่ะบ่แม่ขึ้นเรียบร้อยแล้ว
เออ
โอ้เออ
ธรรมดานะเนาะ
เออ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 
กำลังมาฮอดเนาะเจ้าก็เนาะ
กำลังมาฮอดพาลูกเมียสิเข้าไปทางสวรรค์
อืม โอ้ไปทางไหนต่อเนาะบัดนี้
อ่า เธอว่าทางว่าป้าเพิ่นสิไปหาซื้อต้นไม้
อื
มาปลูกใส่น้องสระเพิ่นนั่นแหละ
ม อืมๆๆบ่ได้บ่ได้ขึ้นเหนือบ่เดี๋ยวนี้
แล้วก็ทางเฮาก็ ขึ้นเนาะก็เลยกาเกียมทั้งบ้านครอบครัวแล้วก่อน
อ๋อโดยๆๆบ่ได้ขึ้นแต่โดนแล้วข้อยก็
อ่า อ่า หา ไปได้ไปนำกันเนาะลองเบิ่งหน้าฝนนี่หาหน่อไม้หลายเด้อ่า
<laughs> เออ <laughs> ไม้บักตอกหลายเด้เนาะ
หาข้าวไปแลกหน่อไม้รถจ้ะ
<laughs>
<laughs> ชี้ไว้หลายรถ
เลย
<laughs> เพราะว่าช่วงนี้เขาหาบหน่อไม้หลายได้ช่วงนี้ราคาดอกวันจันทร์บ่แซ่นเลย
<laughs> เออ อืมวันจันทร์เนาะจั่งสิ
วันจันทร์นี่ อ่าหาในอยู่ในกินให้ลูกเต้ากัน
โดยโดย
ขึ้นไปยันลายมือยันบ่มีคนอ่าซื้อกับข้าวกับน้ำ
เออ
ในอยู่ในกินไว้ได้เนาะ
โดยโดยโดย
อ่า
อ้าวผู้ใดเนาะเดี๋ยวจั่งว่ากันพี่น้องเอ้ยเนาะว่าสิได้ขึ้นมื้อใดก็สิแจ้งอยู่คันว่าเรามีโอกาสได้ขึ้นน่ะนะ
อ่า โดย ทั้งโดย ทั้งประตูอันได้ซะ
อืม
ประตูโจยบ่เรียบร้อยเบิดแล้วบ่
เรียบร้อยเบิดแล้ว
อ่า
อ่าตอนนี้สิขึ้นอยู่
อืมขึ้นเรือนเราเรียบร้อยเบิดแล้วบ่
อ่าขึ้นเรียบร้อยเบิดแล้วแล้วก็ถือว่าสำเร็จเบิดแล้วนะบ่ได้มีหยังแล้วบัดนี้
อืมอืมอืม <laughs>
<laughs> เอ อถือว่าก็
เรียบร้อยเบิดเนาะ
แม่นโอเคเบิดแล้วยังเหลือแต่กะโหลแหละบ่ได้บ่ได้ปูให้เลาอะนะพอดีว่าเบิดงบก่อนก็เลยบ่ได้ปู
อืม อืม
อ่า
เป็นเฮือนดินนำบ่นี่เอาเฮือนดินเนาะแม่นละ
แม่นๆๆเรือนดินเรือนดิน
หาวุ้นจื้อได้แหละตอนไปไปหาเจ้าตอนน่ะ
ต่างต่างเก่าหลายกว่าตั้งแต่เราเห็นแต่กี้อยู่
แม่นบ่ เนาะตะกี้น่ะเซจังซี่ติ
<laughs> คนคนละเรื่องกันเลย <laughs> เออก็ดีใจนำเลาแหละที่ว่าอันอ่าได้เรือนหลังใหม่พี่น้องเอ้ยเนาะที่ว่ามีทางผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นช่วยหลายผู้หลายคนช่วยกันเข้ามาผู้ละเล็กผู้ละน้อยเนาะ
อ่าอ่าดีใจนำเพิ่นหลายๆ แม่น อืม โดย อืม อืม นั่นนะเนาะถือว่าเป็นบุญวาสนาของเพิ่นเนาะ
อ่า โดยโดย
อ่านี่คือกันแล้วนี่นะเนาะทางบ่แซนมาก็
<laughs> อ่ามาอันนี้ก็มาพอดีได้มายินดีนำเลาเลยได้เรือนใหม่แล้วก็ซื้อ
มีข้าว อ่า อืมสองกระสอบเลยบ่
แม่น
สองเตียงเลย
สองสองชอบเลย
สองเตียงเลยอีก
บ่เตียงเดียว <laughs> โดย
เตียงเดียวบ่ เออเตียงเดียวเนาะนั่นไปคือสองเตียง
โดยโดย
อ่า
อ่าไปซะเดี๋ยวว่าซั่นอันนั้นก่อนเนาะอ่าโดยโดยโดยทางบ่าวบุญพี่น้องเอ้ย
โดยโดยไปไป โอ้ ยพี่น้องเลย อ่าพี่บอลอยู่บอลเซาเนาะอ่าดินดอนตอนหญ้าของเราเป็นแปลงใหม่เนาะเป็นหมากพริกหมากพายพี่น้องเลยอืมที่แห่ไว้สำหรับเทเสาเนาะเทปูนแต่ว่าเพิ่นสิเทหรือว่าจั่งใดทางเสาปูนเพิ่นก็ยังบ่ฮู้พี่น้องเอ้ยเนาะอ่า
บ่
<laughs>
ยังไม่ได้เอาลงมีอยู่ได้
ได้
แต่ว่ายังไม่ได้
อ่า
คอยเดียวเห็นได้นี่พี่น้อง
เอาลง
อ่า
สบายดีเด้
เอ้ยเนาะ บ่
สบายดี
อเนาะ
มานี่
สบายดีพี่น้องเอ้ยอ่า
โอ้ย
มีคนหามซอยแล้วบ่
กะนี่ได้
สองคนเนี่ยบ่
สองคน
โอ้สบายดีสบายดีพี่น้องเอ้ย
ซื้อข้าวกับเตียงมาให้เพิ่นมื้อนี้
อืม
เจ้าเจ้าเนาะพอได้นั่งเบิ่ง
ได้นั่งแล้ว
เอ่อทางตรงไร่ตรงหน้าเนาะ
โดย
อืม
<laughs>
<laughs>
บอกแล้วแล้วกินนี่บอกมวยแล้วแหละ
อ๋อเฮือนเล่าเนาะเรียบร้อยบ่ล่ะพี่น้องเอ้ยอ่า
บอกว่า ทำเขกคนมาเถอะน่ะแต่บ่ต้องพามานั่งแม่ว่า
อืม
เนาะเออผู้ใดสองยกแม่ก็ได้
เฮือนใหม่ละพี่น้องเอ้ยคักๆพี่มาหาทางเราก่อนโอ้
สบายดีบ่
สบายดีสบายดี
สบายดี
อืมเป็นไงอยู่ดีมีแห้ง
โดย
โอ้มาบัดนี้ก็สว่างเสวยหลายกว่าเก่าหลายเนาะอ้ายเนาะ
โดย
อ่าทั้งเฮือนอยู่ทั้งดินดอนตอนหญ้า
โดย
เย็นกว่าเก่าหลายบาดนี้เนาะ
โดย
โอ้ยครับ
ก็เป็นพระบุญพระคุณของผู้ใหญ่ใจดีทางทีมงานสายบุญเฮาเนาะได้ช่วยเหลือมาได้ค้ำจูนทุนส่งมาสร้างเรือนสร้างศาลให้อยู่
โดย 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 อืม
ผู้ข้าก็จะบ่มีมื้อนี้นะถ้าบ่มีผู้ใหญ่ใจดีผ่านทุกช่องเข้ามาสนับสนุนก็คือสิบ่มีมื้อนี้
โดย โดย
ก็ขอขอบบุญขอบคุณนำหลายๆเด้อบ่ว่าสิเป็นบ่าวบุญ
โดย
สาละวันเนาะ
โดย
บ่าวเตียงทองเฮาแล้วก็บ่าวจันทร์ทุกๆท่านที่บ่ได้เอ่ยชื่อเอ่ยนามก็ขอบุญขอบคุณทุกท่านให้เจริญในหน้าที่การงานปราศจากโรคภัยไข้เจ็บขึ้นเหนือลงใต้ก็ขอให้ไปฮอดจุดหมายปลายทางทั้งไปและกลับสาธุ
โดย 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 สาธุสาธุเนาะโอ้มารอบนี้ก็ทรงก็เปลี่ยนใหม่เนาะ
เนาะ
หลังคาหลังคาก็เปลี่ยนใหม่ <laughs> เอาผู้ใดมาตัดให้นี่
บ่าวจิตเพิ่นมาตัดให้เมื่อวาน
โอ้บ่าวจิต
ยังมีคราบอยู่
โอ้ยังมีคราบอยู่ <laughs> เออเอาเอาใส่เนาะขึ้นอยู่นอนเรียบร้อยเบิดแล้วบ่
คือนอนแล้วบ่
อ่าขึ้นนอนแล้วเนาะอืมเอาเอาซะพี่น้องเอ้ยนี่แหละกะเนาะทางบ่าวแสนเพิ่นมาเยี่ยมมายามก็สิมีแนวมาให้ของหนักสมจักอ่า
บ่บุญ
มาแม่มาพี่
อืม ใช่ใช่
ออกกำลังได้หนึ่งเนาะ
กำลังกายนั่นเองเนาะ
แม่นบ่
อืมมา
เอาเอา <laughs> ครับอืม
อืมโอ้เรื่องคันไห้คันหน้านี่ข่อยนี่โอ้ยคันหน้าขาดมาหลายเลยเด้
ป้านเท่าใดก็บ่อยู่บ่
บ่ข่อยจกเข้าจกเข้ามันแหลมเข้าแหลมเข้าเลย
<laughs> ฮู้แตะคู่กับปูบ่
เออเพราะว่าโปะเพราะว่าโปะบ่เป็นเนาะมีแต่โชมีแต่ซ่อมอย่างเดียว
โอ้ เออ อ่า
ซ่อมแล้วซ่อมอีกเลย
อ่า
สองปีข่อยเฮ็ดหน้านี่คันหน้าเบิด
อืม
อืมซ่อมแล้วซ่อมอีก
อืม โอ้เรามาที่พี่เราคอยกวดกับตารางอยู่เนาะอ๋อเผื่อสิเบิดนี่เพียงว่า
อ๋อก็
หลายล้อหลาย
ละแก
หลายล้อเติบแล้วนี่
สองบาทนี่ละแกเลย
อืม
ไวเลย
อืมฝนตกห่ำเนี่ยเพิ่นบ่มีล้อเนาะซ้ายไปนี่เอาเหรอเอา
เออ
เอ้า
โอ้เราบ่มีล้อเนาะ
ผมมีล้ออยู่เนาะมีล้ออยู่สบายกว่านี้อยู่
อืม
อืม
มาแม่ยิ้มเบ้ออยู่ช่างกันนะ อือ
<laughs> งอปลาบ่ อ๋อ
อ่า ไปนะ
อืม
ไป
ฮะ
ไปเจ้าบัดนี้
คอยบ่
อืม
โอ้ เพิ่งสาพี่น้องค่อยๆครับ เรื่องคะแนนทนาก็บ่ได้น้อยหน้าไผกันแน่นี่ เคยเห็นน้ำมักสาลี่บ่ สาลี่ขวดขวดอันไหนเด้ ขวด
เราพัด
<laughs> ขอโทษก็ได้โอ้ยมัวแต่ขวดเนาะ
โอ้ย
โอ้ยลืมเบิ่งเล่าชัดขี้ฝุ่นเต็มหน้าเราแล้ว โอ้ยพี่น้องเอ้ย แต่เคยสมัยตะกี้นี่อยู่ต่างประเทศเพิ่นนี่ เพิ่นขวดนั่นแหละ
คนยัง
หิมะ อ่าหิมะถมถมทางเขาไปเขาเฮือนเราเด้ รับจ้างนะตะกี้ก็ได้
นี่กันเนาะ
นี่คือกันแล้วนี่
ตั้งแต่ให้ถือว่าหิมะซะบ่ให้ถือว่ามันร้อนมันหยังซะเนาะ
คือว่านึกภาพสิหิมะพี่น้องเอ้ย นึกภาพสิสนุ
เอา ไปเติบอยู่เด้อ
เออ โอ้ที่ทางเราบ่มีล้อเนาะ
อ่า
มีล้อใครอยู่เนาะ ว่าจะบ่มีล้ออยู่บ่ อ๋อ
มีแต่ใส่เด้ เนาะเอา
อันนี้บ่
ผู้
คู่นี่บ่
แม่น
อ๋อ เพื่อสิเต็มบ่แม่นของง่ายเด้พี่น้องเอ้ย
ตรวจดินบ่ได้ตรวจมันดีเนาะ
อืม เอา
มาเจอที่เล่ามาเจอพี่น้องเอ้ยเนาะ
อืม
ไอ้อาจอยู่บ่โอ้ย ทำเอามือเราบ่ฟังค่อยบ่จักแท้กิน
อยู่บ่ได้แท้เนาะ
หยุดบ่ได้เลยว่าย ลองลองตั้งสติหยุดให้เบิ่งเบิ่ง
หยุด
หยุด หยุด ห้ามติง หยุด บอกให้หยุด บอกให้หยุดก็บ่หยุดอ่านบ่ยากแท้เจ้านี่เนาะ
มันมีท่าอยู่แล้วว่าท่าที่ว่า
ฮะ
โดย
บังคับให้เพิ่นหยุดนี่นะมันมันจะเป็นท่าใดแน่อ้าย
มันบ่มีท่าดอกบ่จันแต่ว่าเราเราเฮ็ดไวๆเอาตัวอย่างเราตักแกงใส่ใส่ปากนี่เราก็เอา
อืม อืม
เราต้องเราต้องเพิ่มความเร็วเอา
เราตักแล้วก็ เราตักแล้วก็พายกขึ้นมาใส่ปากเลย
อืม
คำว่าเป็ดชึ่งชึ่งแน่แฮงตีงเข้าเนาะ
ให้มันได้ ให้ที่เขา
แต่ว่ากินนี่ไว้เอาเนาะ
โดย
อืม
อืม
ยันว่ายันว่าเจ้ามีท่าแบบว่าบังคับแบบว่าอ่าเวลาบังคับให้เพิ่น หยุดให้หยังซี้นะเนาะยันว่า
อืม
บ่บ่มี
มี
เพิ่นอยากหยุดเพิ่นก็หยุดเองเพิ่น
อืม
โอ้รถสิไปได้บ่บาดนี้เนาะลองเบิ่งเบิ่งดู
โดยโดยโดย อันนี้สบาย <coughs> รถเข้าในบ่ไอ้อาจรถคันนี้เข้าในบ่
เข้าในเพิ่นจกดินอยู่ข้างใน
อืม อ๋อ
ทางมันก็ลำบากไง
อืมไปจ้าสิเบิ่ง
ไปเบิ่งรถก่อน
โดยๆอืมย้ายรถเพิ่นก่อน อ๋อ เขาจะเต็มนี่ก็บ่แม่นของง่ายเด้อนี่อาจเนาะ เจ้าผู้เดียวบ่หรือกับเอื้อยเจ้าเฮ็ดนี่
ก็มี คนฮักคนแพงเพิ่นออกมาเล่นนำเพิ่น
มาเล่นน้ำก็ซอยเนาะ ซอยพุ่นละคู่สองคู่นั่นแหละเนาะ
โดย
อืม เฮ็ดยามพู้นแหละยามยามมื้อแลงเนาะ
โดยยามมื้อแลง
ยามมื้อแลงยามมื้อเช้ายามมันร้อนนั่นนี่บ่ไหวเด้เนาะ
แดดจั่งซี้ก็หยุดก่อน
อ่า
โดย
โอ้ย ใช้หาพาเฮาย่างขึ้นเทิงเรือนเจ้าเบิ่งหา
โดยโดยโดย
พาพี่พาน้องขึ้นเบิ่งในเบิ่งหาพี่น้องเอ้ย เรือนงาม อ่าขึ้นไป จอบส่องเบิ่งแหน่จักหน่อยพี่น้องเอ้ย อ่า คันไดจักขั้นสองสี่ห้าเนาะ อืม ต้องเฮ็ดตีนคันไดนำได้เนาะปูนเหลือใส่เทตีนคันไดเนาะ มันจะบ่เปื้อนเวลาขึ้นโอ้ งามเด้พี่น้องเอ้ย โอ้เย็นหน่อยเนาะ
โดย
ขึ้นมาเทิงแล้วเย็นจ้อยจ้อยพี่น้องเอ้ย อ๋อ คักแล้วคักแล้ว อืม เชื้อสัตว์ยังม่อนมุงทั้งบ่าวเตียงทองเนาะ
ทางบ่าวเตียงเพิ่นซื้อมา
ครบเบิดเนาะ
ให้
อ่า
โดย
เอาเอาสาพี่น้องเอ้ย จัง ว่ากันเนาะเรื่อง ต่อไปเนาะ
โดย
ส่ำนี้ก็โอ้คักแล้วอ้ายเนาะ
โดย
อ่า ส่ำนี้ก็
เป็นเจ้าบุญเจ้าคุณแล้วบ่บุญเอ้ยเป็นเจ้าบุญเจ้าคุณแล้ว
อืม อืม
ขอบอกขอบใจหลายๆทุกท่าน ที่อยู่หน้าผาขางที่สร้างกุ้งขึ้นมาให้
โดย อืม
ให้พ้นจากขุมนรก
โดย
หม้องทุกข์หม้องยาก
อืม
จนพ้นผ่านมาได้ถึงมื้อนี้ก็
อืม
เป็นเพราะบุญเพราะคุณขอขอบมกขอบใจนำหลายๆโดยโดยโดย
อืม บ่ต้องโยกย้ายไปไสแล้วเนาะบัดนี้เนาะ มีดินของตัวเองก็ถือว่าสุดๆแล้วพี่น้องเอ้ย
โดย
แล้วก็มีเรือนอีกบาดนี้
จากคนที่บ่มีหยังนะมีแต่โตเปล่าๆก็มีนำเพิ่นมีดินมีดอนนำเพิ่นมีเรือนมีชานที่อยู่ได้หลบฟ้าหลบฝน โอ้ย
โดย
บ่จักแนวสิเว้านะ
<laughs> เนาะ
ถามว่าดีใจบ่มันสุดๆแล้ว
อืม โดย สุดๆของความดีใจแล้วเนาะ
โดย
อ่าโอ้ย เอาๆตะกี้คือได้ยินข่าวแว่วว่าสิไปไทยเนาะ
ก็ไปอยู่ว่าบ่บุญ
บ่
ถ้าว่าอาการมันดีขึ้นก็ไปอยู่เพราะว่าเราก็
อ่า อ่า
ผู้ข้าคิดในความคิดของผู้ข้าหั้นนะว่า เราสิอยู่จุดนี้อยู่ตลอดมันก็เป็นไปบ่ได้เราต้องทำมาหากินคนเรามันต้องเดินหน้า
โดยแม่น
สิรอความช่วยเหลือมันก็แม่นอยู่ดอก
โดย
อ่า
หาได้จากตัวหาเองก็สิภูมิใจกว่าเนาะ
ถ้าว่าผู้ขาดีขึ้นได้อาการสั่นนี่ดีขึ้นคันถ้าว่ามันทรง
โดย
ถ้าว่ามันทรุดลงไปกว่านี้ก็คือสิบ่ได้ไปหั้นแหละ
อืม อืม
ก็เบิ่งกันไปก่อนบ่บุญเอ้ยเบิ่งไปก่อน
โดยอันนี้อันนี้อ้ายกินยากินยาอยู่บ่
กินยาวันละสามสามเทื่อ
อ๋อ
มื้อหนึ่งสามเวลา
อืม
รวมแล้วก็ตกมื้อหนึ่งเม็ดครึ่ง
ยานี่ต้อง กินตลอดเนาะเบิดแล้วไปซื้อ
โดย เบิดแล้วก็
ซื้อ
อันน่าผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ทางบ่ลีเพิ่นว่าเพิ่นสิฝากมาให้ เพราะว่ากินอยู่นี่ก็เพิ่นฝากมาให้
อ๋อ อืม อืมๆๆๆโดยๆดีแล้วซะเนาะ
โดย
เพิ่นมียาส่งมาให้ต่างประเทศพู้นบ่เนาะ
โดย
อ่า เอาคอยฟังอาการไปถ้าว่าดีขึ้นทางอ้ายอาจเพิ่นก็สิไปสู้ชีวิตต่ออยู่ประเทศไทยพี่น้องไปหาเงิน เนาะ
เพราะว่าเพราะว่าผู้ข้ามี เอ็ม โอ ยู อยู่เดะ มีบัตรแรงงานพร้อม
อ๋อมีบัตรงานอยู่ต้องใช้เป็นประโยชน์แล้วมีล่ะเนาะ
โดย
ดีกว่าเราปะถิ้มล้าๆเด้ออ้ายเนาะ
โดย
อืมบางคนนี่บ่มี เอ็ม โอ ยู นี่ก็โอ้ยอยากไปทำงานก็ยังยากอยู่แต่ว่าอ้ายมันมีอยู่ อ่ายังหลายปีเติบได้สิเบิดก็เนาะ
ยังอีกสองปี
ห่านโอ้ยอีกสองปีหนึ่ง แต่เราก็ต่ออีกได้เนาะ
ต่อได้
อืม อือๆๆ
ก็ฟังเบิ่งพี่น้อง เอฟ ซี ผู้ใหญ่ใจดีก็ได้ฟังไป
โดยๆ
ถ้าว่าอาการผู้ข้าดีขึ้นผู้ข้าก็ไป คันว่าบ่ดีขึ้นก็ อยู่
อืม โดยๆๆ <laughs> เอาฟังเบิ่งอาการทางอาจต่อไปพี่น้องว่าเพิ่นสิไปสู่งานต่อหรือว่าจั่งใดเราติดตามรับชมนำกัน เนาะในครอบครัวของอ้ายอาจเนาะคนก็ให้ความสนใจหลายทางบ่เตียงทองมา อ่าช่วยเหลือเนาะคือว่ารวดเร็วทันใจเนาะ
รวมแล้วทั้งเพิ่นเก็บกำข้อมูลผู้ข้าพร้อมแล้วก็ ระดมทุนระดม สินน้ำใจจากผู้ใหญ่ทั้งหลายทุกท่าน
น่ะ
มาก็รวมแล้วก็หกมื้อ
หกมื้อเนาะเรียบร้อย
เฮ็ดเรือนแท้ๆนี่สี่มื้อ
อ่า สี่มื้อเต็มๆแป๊บเดียวเนาะ
โดย โอ้เพิ่นพลิกชีวิตเลยแหละ
<laughs> อา
เพิ่นพลิกชีวิตให้ผู้ข้าได้บ่เตียง
อาๆๆๆคือว่าเป็นบุญของอ้ายอาจหลายเด้พี่น้องเนาะทางบ่เตียงเพิ่นมาเฮ็ดด้วยตนเองเนาะ
โดยเพิ่นก็บ่ได้ไปไสเลยเดะ
เออ
เกาะติดอยู่นี่ประจำเลย
อืม ปกติเวียกเราก็หลายอยู่แล้ว
โดย
<laughs> คือว่าดีแหละเนาะ
ก็ เป็นจั่งบุญจั่งคุณแท้ๆว่าก็ยังว่าโอ้ยผู้ข้าก็จนว่าน้ำตาก็
โดยๆอา
บ่อยากให้แต่มันก็ไหลออกมานะว่าบุญ
โดยๆๆ
คันเว้าถึงบ่เตียงแล้วมันมันจะมันจะออกโลดน้ำตา
อืม
มันสุดๆของหัวใจนะบ่บุญ
โดยๆ เพราะว่า
คันเอ่ยชื่อคนชื่อเตียงมานี่ ผู้ข้านี่น้ำตานี่มันกั้นบ่อยู่
โดย
มัน ชีวิต นี่นี่ บ่มีไผแล้วที่ว่า สิเฮ็ดให้ผู้ข้าได้ถึงขนาดนี้
โดย
บ่อยากไห้แต่น้ำตามันซึม
โดยโดยอ่าเข้าใจเข้าใจทางอาจดีเนาะว่าคือความดีเนาะบุญของไอ้อาจเองแน่แหละที่ว่าที่ทางบ่าวเตียงเพิ่นมาเฮ็ดด้วยตนเองเนาะแล้วก็เป็นปลื้มแล้วก็ติดตามทางบ่าวเตียงมาตลอดหั้นนะเนาะโดยโดย
โดย ติดตามเบิดแหละสายบุญผู้ข้าติดตามมาเบิดแหละ
โดยโดยโดย
รวมทั้งบ่าวบุญก็ติดตามมาเป็นปีสองปีแล้ว
โดยโดยโดย โดยขอบใจหลายเนาะ
บ่แม่นว่าสิบ่แม่นว่าสิหาก็มาติดตามเดะ
โดย
ผู้ข้าติดตามบ่าวบุญมานี่ก็สิเข้าสองปีสองปีสองปีกว่าๆแล้วก็บ่จักแหละ
โดยโดยโดย โดยเอาไปซะนะเดี๋ยวลงไปลุ่มผมมีคนมาหาเจ้าหลายได้มื้อนี้
โดย
เอาไปลงไปลุ่มตารางก่อนไปอ่ามีคนมาหาหลายได้มื้อนี้พี่น้องเอ้ยเนาะอ่าจะว่าปกติหลายกว่านี้ไปจักบ่อยอาจ
มื้อนี้หลาย
มื้อนี้หลายแฮงบ่โอ้คักละสามียังพิเศษเด้สาพี่น้องเอ้ยเนาะ <laughs> ไปไปไปอ่าอืมโอ้มีภายในมาหาเจ้าเนาะอ่าหลายผู้มากมายหลายตาคือว่าเป็นพิเศษแห้งเราว่าพี่พี่น้องเอ้ยทางบาวต้าสบายดีสบายดีฮากมาบ่
เออสบายดีสบายดี ม่วงกินม่วงแม่น
โอ้โดยโดยโดยอ่าเดี๋ยวใส่อาดเด้อเนาะเดี๋ยวทางบาบุญเดี๋ยวสิได้เดินทางไปทางอื่นก่อนเนาะจะได้กดีมุกดีใจนำเวลาเด้อเนาะแสดงความยินดีแล้วก็ดีใจนำเนาะที่ได้เฮือนหลังใหม่เนาะแล้วก็มีดินตอนหน้าใหม่เนาะแล้วก็โดยทางโดยเป็นสิ่งดีก็คือทางบ่เตียงทองเพิ่นมาเฮ็ดเองกับมือเนาะทาง
โดย โดยเดินทางปลอดภัยเด้อ โดย โดย
อ่าไผอาจเพิ่นก็รู้สึกดีใจเนาะเว้ามาก็น้ำตาจะไหลแหละเนาะ
โดย
โดยเอาจะได้ก็อยู่ดีมีแฮงอ้ายขอให้ช่วงให้เซาไวๆเด้ออาการอ้ายเป็นเด้อ
โดย โดย โดยบ่าวบุญก็เดินทางปลอดภัยเด้อ
โดยโดย โดยโดยเนาะ
ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บเด้อไป
โดยโดยโดย
ขึ้นรถลงเรือไปเหนือล่องใต้ก็ขอให้ไปฮอดปลอดภัยจุดหมายปลายทางเด้อบ่าวบุญเด้อ
โดยโดยโดย
สาธุเด้อครูบาคุณเจ้าคุ้มครองเด้อบ่าวบุญเด้อ
สาธุสาธุนะ โดยโดยโดย <laughs> ภาษาเนาะเดี๋ยวตอนรับเพิ่นเพิ่นมาเยี่ยมมายามน่ะเนาะอ่าชุดอ้ายเพิ่นก็รู้สึกดีใจหลายว่าซั่นพี่น้องเอ้ยเนาะ หลายเป็นพิเศษเลยว่าซั่นมื้อนี้พี่น้องเอ้ยเนาะไปซะพี่น้องเอ้ยเนาะทางบุญก็สิได้ขออนุญาตเดินทางอ่าไปเวียกทางอื่นก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะพาทางน้องวินเนอร์ออกมานำแล้วก็ทางป้าเนาะสิไปหาซื้อ
บีบแต่มัน
น้ำมันพี่น้องเนาะมาไว้ในเรือนแล้วก็
ว่า เขาบีบแต่มัน
อ่า
อีเฮากินเฮาไม่ได้บีบยางออกกันนะ
เป็นเครื่องในครัวเรือนนี่แหละพี่น้องเนาะเพื่อจะเดินทางขึ้นเหนือหลายมื้อเนาะโดยไปก็ได้บ่แสนบ่ตา
ดีเด้อ
ไปก่อนไปก่อน
สบายด
ปลอดภัย
โดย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 
ี เดินทางปลอดภัยกันนะจะกินม่วงชุกเด้อพี่น้องมาเด้อ
ว่า
ไปจั่งใดต่อบัดนี้
เข้าสวรรค์พุ่นแหละ
เออกูเป็นม่วงดิ
เออ
<laughs> <laughs> พาครอบครัวเขาไปสวรรค์ก่อนหาซื้อในอยู่ในกินไว้ก่อนแล้วจังสิเดินทางเนาะ
โดยโดยโดย อ่าเดินทาง
เดินทาง
ขึ้นเซ
ปลอดภัย
ปลอดภัย
โปนเด้อ
โดยโดย
โดยโดยโดย
<laughs> ไปสาวพี่น้องกันเนาะ อ่าขออนุญาตจบคลิปเดินทางเพียงสำนี้ก่อนนะพี่น้องจบคลิปเพียงสำนี้ก่อนเนาะพบกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อเนาะขอบคุณขอบคุณขอบคุณขอบใจ ของพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านเนาะที่เข้ามารับมาชม แล้วก็ให้กำลังใจกันโดยตลอดมาเนาะสำหรับคลิปนี้ขอลาก่อน สบายดีและสวัสดีกันเบิดสุขุสุขคนเด้อเนาะหิวข้าวเริ่มมากเลยพี่น้องเนาะบ่ผิดบ่ถูกเนาะไป